เดี๋ยวเราจะไปที่สายต่อไปนะครับ จากนครปฐมคุณอัธยานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณอัธยาครับ วันนี้มีปัญหาอะไรเชิญเลยครับผม
ถามเรื่องอะไรครับเนี่ย
เอ่อคือคุณแม่นะคะ ไปถัดไปตัดที่เป็นทำถนนเป็นทางสาธารณะ แล้วทีเนี้ย ทางเทศบาลน่ะ เขาก็บอกว่า คือความเดือดร้อนเนี่ย ยังตัดที่ไปแล้วนะคะความเดือดร้อนเนี่ยยังยังยังไม่สามารถจะทำทางสาธารณะตรงนี้ได้เพราะว่ามีบ้านที่ ที่เดือดร้อนเนี่ยไม่มากพอ ทีเนี้ย เวลามันผ่านมาประมาณสิบปีแล้ว
ครับ
แล้วดิฉันอยากทราบว่า เราจะถ้าถ้าเขาไม่ทำให้เนี่ยเราจะขอ คืนได้ไหมคะที่ตรงเนี้ย เพราะว่าโฉนดตอนเนี้ย
แปล เอ
ไปอยู่ที่ที่ดิน่ค่ะ
อ แปลว่าแม่เนี่ยยกที่ดินให้เทศบาล
ใช่ค่ะ
เพื่อทำเป็นทางสาธารณะยกให้ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อมีเซ็นมอบมอบกันไปแล้วโอนแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่โอนมานี่เทศบาลไม่เคยเข้ามาใช้ประโยชน์ไม่เคยเอาที่ดินของแม่ที่ยกให้เนี่ยทำถนนทำอะไรให้เป็นทางเดินสาธารณะเลยใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ยังมีสภาพเป็นเป็นอะไรอยู่ตอนนี้
ก็ ในประมาณสี่งานเนี่ยก็ยังเป็นเป็นพื้นดินอยู่แต่ส่วนด้านหลังมันจะเป็นท้องนาค่ะ แล้วน้ำก็จะท่วมขึ้นมาตลอด
เนี่ย แล้วที่ที่เรายกให้เขาไปเท่าไหร่นะสี่งานเหรอ
เอ่อ คือประมาณประมาณสักสองงานนะคะไม่
สองงานกว้างยาวเท่าไหร่แนวรังวัดแล้วแนวกว้างยาวเท่าไหร่ที่เป็นถนนเนี่ยที่ยกให้เทศบาลกว้างยาวเท่าไหร่
ที่ที่ทั้งหมดนะคะ สี่เมตรค่ะสี่เมตรกว้างสี่เมตร
กว้างกว้างสี่เมตรยาว
ยาวประมาณสามสามไร่อะค่ะความยาว
ยาว ยาวก็เป็นก็
หนูหนูไม่
อืม
ก็ร้อยสองร้อยเมตรได้เนาะใช่ไหม
ครับ
เกินเกินกว่านั้นค่ะ
เกินสี่ห้าร้อยเมตรอ่า
ประมาณ
แต่ว่าเทศบาลยังเทศบาลยังไม่เคยเข้ามาใช้ประโยชน์เลย
ประมาณสี่ร้อยเมตร ใช่ค่ะเขาบอกว่า ทำไม่ได้เพราะว่าเพราะว่า คนที่โดน
คนน้อยคนน้อยยังไม่คุ้มค่า
แบบว่า ทางเข้าออกกันน้อยอะค่ะคน
อืม
ใช่ใช่ใช่เข้าใจผม
ที่จะใช้ประโยชน์กันน้อย
ผมเข้าใจเทศบาลว่ามันความคุ้มค่าในการทำถนนเอาหินดินลูกรังมาโรยหรือว่าจะทำหินเกล็ดหรือจะทำเทพื้นมาเนี่ยนะครับมาทำเนี่ยคนมันยังน้อยไง
อืม ครับ อืมมันไม่คุ้มการลงทุนนะ
เพราะเทศบาลมีงบประมาณอย่างจำกัดก็จะทำแผนพัฒนาของเทศบาล
ครับ
ทำแผนพัฒนาเขาก็จะดูว่าเขาจะพัฒนา สมมุติว่าทำประชาคมกันนะเดี๋ยวนี้ก็ทำประชาคมว่าจะต้องพัฒนาอะไรบ้างนะครับสิบโครงการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ครับ
เขาก็ต้องล่ำเอาตามความสำคัญ นะครับทีนี้ของเรามาอาจจะลำดับสิบเอ็ดโน่นน่ะเพราะว่าคนยังใช้น้อยอยู่ทีนี้บอกคนใช้น้อยนี่คุณยกไปให้แม่ยกให้กี่ปีแล้ว
เออ
ประมาณเกือบสิบปีแล้วค่ะ
เกือบสิบปีสิบปีถ้ายกให้เทศบาลและเกือบสิบปีแล้วยังไม่ใช้ประโยชน์นะจริงๆเนี่ยพอยกให้แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
อุทิศยกให้ไปแล้วเนี่ยที่ดังกล่าวมันเป็นที่ราชพัสดุไปแล้วครับ
อืม
คุณอัธยา แต่ว่าเมื่อเรายกให้แล้วเขาไม่ใช้ประโยชน์ในที่ดินที่เรายกให้ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเราสามารถจะขอคืนได้ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่การเวนคืนเนี่ยยกให้ขอคืนได้ทำหนังสือขอคืนไปที่เทศบาลว่าในเมื่อท่านยังไม่ใช้ประโยชน์เนี่ยเราขอคืน
ครับ อืม ครับ
นะท่านไม่ทำเราขอคืนนะครับถ้าเขาไม่คืนเราไปฟ้องศาลปกครองเรียก
ค่ะ
อืม
คืน
แต่ตอนนี้โฉนดโฉนด
เพราะว่าใน ใน
อยู่ในที่ที่ดินนะคะ
ฮะ
ยังไงนะครับ
คือคือตัวที่ที่บ้านหนูเนี่ยไม่จะไม่มีโฉนดตัวนี้อยู่
โอนไปให้คุณโอนไปให้เทศบาลแล้วใช่ไหมโอนไปเทศบาลแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะนั่นแหละเข้าใจมันก็เป็นเทศบาลไปแล้วเป็นของที่ไม่ใช่ของเราแล้วไงทีนี้เรากำลังบอกว่าเขาไม่ใช้ประโยชน์เราจะขอคืนได้หรือไม่นั่นคือคำถามที่ถามใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมบอกว่าไปขอคืนได้แต่การที่เขา
อืม
ค่ะ
จะคืนให้กลับมาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากครับเพราะมันกลายเป็นที่ราชพัสดุไปแล้วคืนยากมากครับตามกระบวนการและขั้นตอนนี้คืนยาก เพราะมันเป็นของหลวงและยากมากนะของหลวงเนี่ยนะแต่ถามว่า
อืม
วัตถุประสงค์ไปดูวัตถุประสงค์การให้แล้วเขาไม่ทำตามวัตถุประสงค์เรามีสิทธิ์ที่จะขอคืนขอคืนแล้วเขาปฏิเสธว่าคืนให้ไม่ได้เราไปใช้สิทธิ์ทางศาลปกครองเราอยู่นครปฐมใช่ไหมคุณโทรไปหนึ่งสามห้าห้านะครับหนึ่งสามห้าห้าเบอร์โทรศัพท์ของศาลปกครองปรึกษาศาลปกครองก่อนได้ใช้สิทธิ์ได้ครับตรงนี้ใช้สิทธิ์ได้แล้วการใช้สิทธิ์ฟ้องศาลปกครองเดี๋ยวเราต้องทำไปก่อนนะขอ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไปก่อนเขาปฏิเสธไม่ให้นะครับเราก็ฟ้องศาลปกครองฟ้อง
ค่ะ
อืม
ศาลปกครองฟ้องออนไลน์ได้เลยครับไม่ต้องไปที่ศาลนะฟ้องออนไลน์ได้เลยนะฟ้องได้ทั่วประเทศนะฟ้องออนไลน์เนี่ยฟ้องได้ทั่วประเทศนะไม่ต้องไปนะเข้าเว็บไซต์ไปที่
ครับ
ค่ะ
สำนักงานศาลปกครองนะครับดูตัวอย่างเลย
อ๋อ
นะครับวิธีการฟ้องศาลปกครองฟ้องแบบออนไลน์เนี่ยฟ้องแบบไหนก็เรียกฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์นะ
ค่ะ
ได้เลย
ค่ะ
โอเคนะครับถ้าจะเอาคืนถามมาได้ไหมแต่ยากแล้วจะทำยังไงก็ทำอย่างที่ผมบอกแต่ถ้าจะให้แล้วให้เลยวันนี้เขายังมาทำไม่ได้เพราะเหตุผลอย่างที่ว่าก็เข้าใจเขาโอเคนะ
ค่ะ
อืม
พี่นะสวัสดีครับ
คือคือคือพอดีว่าที่ที่ข้างเคียงอีกอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะที่เป็นบ้านคนอะเขาจะปล่อยหมาปล่อยอะไรมามากัดหมาเราอย่างเงี้ย
ครับ ไอ้นั้นไอ้นั้นไม่เป็นข้ออ้างไอ้นั้นไม่เป็นข้ออ้างถ้าเจ้าก็ปล่อยหมาทำให้หมามาเทียบกัดเราอะไรเราเนี่ยอันนั้นเราแจ้งทางเทศบาลให้มาจับหมาหน่อยนะ
อืม
หรือว่าถ้ามากัดเราเราเสียหายเราก็ไปแจ้งความนะคนละเรื่องกันนะพี่นะเอานะสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ อืม